สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเตาดินไร้ควัน วันนี้เรามาดูผลงานของเตาทอง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กันนะครับ อันนี้เผาครั้งที่สองครับ เห็นไหมนะครับ ถ่านสุดยอดนะครับ นวัตกรรมการเผาถ่านที่ดีที่สุดนะครับของผมนะ เดี๋ยวเปิดเผยเผยแพร่ให้กระจรกระจายไปทั่วโลกเลยครับ เราจะได้จัดการเรื่องถ่านของเรา แล้วก็ก้าวสู่อุตสาหกรรมครอบครัว อุตสาหกรรมชุมชน อุตสาหกรรม
ได้มาพบคนงาม
ระดับประเทศระดับโลก
ชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
นะครับ เพื่อพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ เพื่อนๆก็ช่วยกันติดตาม
ตาหวาน ได้พบน้องคืนนั้น
กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ
สุขสำราญ พบในงานผ้าป่า
ผมจะได้มี
สา
รายได้เข้ามาเพื่อีทำทุนในการ
มัคค โอ้สาวแหล่บ้านนา
ทำถ่าน Activate Charcoal
เจ้าสวยเด่น
ด้วยเตาทองของเราครับ
ดังพระจันทร์วัน